เฮ้ย นาย เราขอนั่งด้วยคนดิ สวัสดีนะ เราชื่อหน่อง อยู่ม.6/20อ่ะ ทำไมจะไม่รู้จักอ่ะ เราเคยเห็นหน้าอยู่ ห้องเราอยู่ใกล้ๆกันไง เอคงใช่ไหม ห้องม.6/21 เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ดิ สาวๆห้องเรานะเว้ยกรีดกันตึมเลย ฮอตนะเนี่ย <laughs> ไม่ฮอตเหรอ ทำไมมานั่งตรงนี้หรอ เมื่อกี้เราแอบแกล้งผีเข้าอ่ะ อาจารย์เขาก็เลยให้เรามานั่งสงบสติอารมณ์ตรงนี้ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น คือเราไม่รู้นะว่าห้อง 21อ่ะ เรียนวิชาศาสนากับอาจารย์คนไหน แต่ห้องเราอะเรียนกับอาจารย์สมศรี แล้วอาจารย์สมศรีบอกว่า ถ้าใครไม่มาเข้าค่ายธรรมะครั้งนี้นะ จะโดนตัดคะแนนอะ ตอนแรกเราก็ว่าจะไม่มานะ แต่ถ้าเราไม่มาคนหนึ่งอะ เพื่อนคนอื่นก็จะไม่มาตามอะไรเงี้ย เราก็เลย มาก็ได้ แต่ตรงเนี้ยมันเป็นที่นั่งของคนที่ไม่มีศาสนาหรือไม่อยากทำกิจกรรมไม่ใช่หรอ อย่าบอกนะว่า เอคุงก็ไม่ได้นับถือศาสนา อย่างนี้นี่เอง เอคุงไม่มีศาสนาหรอ เหมือนเราเลย เราก็ไม่มีศาสนาเหมือนกัน ก็เลยมานั่งตรงเนี้ย แต่จะว่าไปก็ได้อย่างเสียอย่างเหมือนกันนะ เพราะว่าพวกเราที่แบบเลือกไม่ทำกิจกรรมก็ต้องมานั่งอยู่เฉยๆ แล้วก็ต้องมาเขียนรายงานส่งอีก เนี่ย ที่เรามานั่งตรงนี้ช้า เพราะว่าเราเดินไปเอารายงานมานะ เราเดินไปเอาที่หอพักนักเรียนหญิงอะไกลด้วย แล้วก็ทางมืดมาก ต้องใช้แสงโทรศัพท์ส่องเอาอะ ไม่เข้าใจทำไมจะต้องมาเข้าค่ายที่วัดด้วยเนาะ อ้อ แล้วเมื่อกี้อ่ะ อาจารย์ที่หน้าทางเข้าอ่ะ ก็บอกว่า อย่าคุยกันเสียงดังนะ ไอ้แก๊งไม่มีศาสนา เขาบอก เดี๋ยวเพื่อนเสียสมาธิอย่างงู้นอย่างงี้ เฮ้ย แล้วทำไมต้องมาเข้าค่ายที่วัดอะครู อะไรนะ ไปทางมืดๆคนเดียวไม่กลัวผีเหรอ แล้วเธออะ กลัวผีเปล่า <laughs> ไม่ได้กลัวแล้วทำไมต้องเสียงตะกุกตะกักด้วยอ่ะ ช่างเหอะช่างเหอะ ไหนขอเอารายงานมาลอกหน่อยสิ เอ้ย ไม่ได้ลอกไม่ได้ลอก แบบว่าแค่ขอดูเป็นแนวทางเฉยๆอ่ะ ไม่ลอกจริงๆ ขอดูหน่อยนะ นะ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  เฮ้ย เอคงน่ารักที่สุดเลย ไหนขอดูหน่อยสิ เล่มหนามาก เขียนอะไรไปบ้างเนี่ย ขอดูหน่อยนะ อ๋อ ตรงนี้ทำแบบนี้ใช่ไหม เอคุงก็ไอเดียดีเหมือนกันนะเนี่ย ขอบคุณนะที่ให้ลอก เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ได้ลอก แค่ ดูเป็นแนวทางเฉยๆอะ <laughs> อ๋อ เฮ้ย อันนี้ไอเดียดีอ่ะ คิดได้ไง อย่างเจ๋งอ่ะ อุ้ย อุ้ย หมาหอน อย่าบอกนะว่า จะมีผีมา หมาหอนนี่คิดได้อย่างเดียวว่า อ้าว เอคงไม่ได้นับถือศาสนา แต่กลัวผีเหรอ อ่ะ ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยว ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวเราจะปกป้องเอคุงเองนะ อยู่ใกล้ๆเราไว้ เธอ ทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้อ่ะ อะไร เราเพิ่งเดินมาเมื่อกี้เองเห็นเธอนั่งอยู่คนเดียวอ่ะ คนอื่นเขากลับกันหมดแล้วนะ กิจกรรมสวดมนต์กับนั่งสมาธิอ่ะ เสร็จตั้งนานแล้วนะ ทำไมยังมานั่งอยู่ตรงนี้อะอาจารย์ให้เรามาเรียกอ่ะ ทำไมยังมานั่งอยู่ตรงนี้อ่ะ เปล่านะ เราเพิ่งเดินมาจากตรงนู้นจริงๆ เราพูดเลยเนี่ย ทำเราขนลุกนะเนี่ย ไปก่อนละ บาย ขอบคุณที่ให้ลอกการบ้านนะ